โอ้นอสายเอ้ย สู่เพิ่นปล่อยวางมาอีหล่าเอ้ย อ้ายผู้ถามข่าวน้องบ่ น้องผู้มาทางนำ สิถามข่าวหาป้าเอิ้นแล้ว
บรรยากาศสายน้ำเฮา
อ้ายบ้านนางผู้มาทางนา สิถามข่าวหา
สุดยอดเลย อาบน้ำเฮา โอ้ เป็ดลอยเต็มอยู่ น้ำใสใส
ถามข่าววังน้ำอิงสันบ่ ถามข่าวทิ้งน้ำกาย ถามข่าวอ้ายเอื้อย
เออ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
เนอเฮือนเอิ้นแล้ว
เป็ดเด้อ เป็ดลอยน้ำ โอ้ย ว่าแต่กล้องหล่น น้ำใสดีขนาดเลย นี่ผู้สิมาตีโป่งเล่นน้ำ ผู้สิมาตีโป่งเล่นน้ำ คักขนาดเลย โอ้ บรรยากาศน้ำเฮา เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วกันเบิดล่ะ เหลือแต่ตีเนาะ โอ้ มา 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 พาอาบน้ำเฮา อาบเย็นๆ โอ้ น้ำเฮานี่งาม สายน้ำเฮา ลงมาเลย ลงหั้นก็ได้ ลงนี่ก็ได้ อย่าเอากล้องลงมาเด้อ นั่นล่ะ เปียกบ่เป็นหยังดอก สิอาบอยู่แล้วนะ ย่างดีๆ เด้อ
มันย่ำเดี๋ยวมันปะลัด
โอ้ อากาศดีไปหน่อย เอ้ย น้ำเฮาก็ใสขนาดเลย
มันหันมันตื้น มันต้องกลาง
เอ้ย ระวังโทรศัพท์อย่างเดียว นี่เอามาวางนี่ วางนี่
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ค่อยๆ ไป มันลึก มันเป็นไปยาก มันเป็นก้อนหินไงนะ มันยังไง มันตื้น มันเห็นทราย เห็นก้อนหินนี่ มันเดินยาก
เอามานี่ เอามานี่ มานี่ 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 โอ้ยเนาะ เออ มาโลดบัดนี้ จมน้ำก็ซ่างเถอะบัดนี้
ก้อนหินใหญ่มันเดินยาก มันบ่มีทรายไง
อาบน้ำก่อนบัดนี้ อาบน้ำที่น้ำเห่า สายน้ำเห่า
เออ ตรงนั้นตื้นดีนะ
เนี่ย
มันตื้นดี
มื้อนี้ก็ได้อาบได้แล้ว
อาบ
ครับ
หนาว หนาว หนาว
สายน้ำเห่า ครับ น้ำเย็นดีครับเลย โอ้ น้ำเย็นแท้ โอ้ เย็น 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 มียาสระผมบ่
บ่มี
นั่นน่ะ เอาในถุงมาให้นะ ฉีกมาให้นะ
นี่นะ
มี
อ๋อ นี่นะ
ฉีก ฉีก ฉีกมาให้นะ ถุงเดียวพอ
เดี๋ยวก่อน
อย่าเอามาเป็นถุง
เดี๋ยวก่อน ฮู้แล้ว เดี๋ยวก่อน อันใดล่ะ เออ นี่ล่ะ
แม่นล่ะ เออ ฉีกมาให้ถุงเดียว
เหนียวไง อ่ะ
เอามา โอ้ย รถเหียหายหมดแล้ว
ได้อยู่ ได้อยู่
มีจักอันบ่
อะหยัง
ยาสระผมแหม
มี
เอามาให้อันหนึ่งนะ อยากได้ มื้อนั้นได้น้อยเดียวหนึ่ง มาฉีกเองดอก
อ่ะ ฉีกอะ
เอาเทฉีก
เล็บเฮามันฉีกอยู่ได้ละ มันคือเดียวกัน
เอา
อันนี้ดีนะ เขาบ่โดนฝุ่นเนาะ บ่โดนฝุ่น บ้านเขามีพัดลมก็บ่มี น้ำลึกอะ
ลึกอะ
มันเป็นไม้หินก้อนไง เขาอีตักไงจ้ะ ย่ำมันบ่เท่า บ่เสมอกัน มันเป็นทรายมัน เป็นเซย เป็นทรายมัน
จ้า
เนี่ย เฮาสระ
ตีนแม่ ตีนแม่
เอาสระ สระ เอาสระเหมือนกัน
โทษ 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 ตีนแม่
เอาว่าให้บ่สระ เอาว่าให้บ่สระผม สระก็สระ
ดำแท้ดำว่าตีน ตีนดำขนาด
สระโลด
เราอยู่บ่สระกัน
บรรยากาศ โอ้ สิอาบน้ำต่อก่อน ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง หมอกกำลังลง ขนาดนี้ 5 โมงแลงเลยนี่หมอก โอ้ย พู้นน่ะ บรรยากาศดีขนาดเลย น้ำเฮา ที่บ้านเฮา สนาน ออกกำลังกาย พอละหวา แบตมันสิเบิดเด้
ได้ก่อ
ได้
ได้ก่อตรงนี้
ได้
น้ำไหล น้ำไหล
อากาศดีขนาดเลย
น้ำไหล น้ำไหล
มักขนาดเลยเนาะ แหม บรรยากาศสุดยอดอีหลี น้ำเฮา บ้านเฮาเต้อ บ้านเฮาใต้ เมืองซำเหนือ แขวงหัวพัน สปป.ลาว อาบน้ำเฮายามแลง <laughs> จืนอะเลอนั่น ตัวนั้นน่ะ
หนังเป็ด
เออ
หนังเป็ด
จืนหนังเป็ด อันนี้จืนสิเฮ็ดหยังนี่ตัวนี้
อันนี้ก็กินนี่
หนังเป็ด
โอ้ จืน
จืนหนังเป็ด
จืนหนังเป็ดนะ
จืนหนังเป็ด นั่งอู้กันม่วน ม่วนเนาะ เขาว่าอันม่วน
ม่วน นี่เขามักปากมาหัวม่วนเนาะ ถือว่า ถือผู้น้องนี่มา เฮาบ่ได้มา เฮาบ่ได้ไปนี่
ถึงน่าจะมากินหวานไหม
ลองถามดู ถาม ถามมาแหมก่อย เอาว่ามาแหมก่อนี่ มาแหม มาอีกก่อ
เอาละว่ามาตื่มบ่ ว่าซี่เนาะ
มาตื่มบ่เนี่ย
แม่นเลย
มาเรียกเพิ่นมาสิละว่ามาอีกก่อเนาะ
มาแหมก่อ
มาแหมก่อ มาอีกละบ่
เอาละว่าที่มาตื่มบ่ เตื้อหน้านะว่าซี่ เอานะ
เรียกว่ามาแหมก่อ
สิมาอีกบ่
มาอีกบ่
มันคือเป็นตากินอยู่ตัวนั้นน่ะ
มักบ่น่ะนาง
นี่มักนะ อ้วนเนี่ยมัก
จะมีหนังท้อง
อันนี้เขาฮ้องหยัง หน้าท้องนี่แหละ
หน้าท้องไอ้นี่
อ๋อ นี่ขี้ปุ๋ม
ปุ๋ม
มีฝอยขัด
มีฝอยขัด
ขึ้นขัดเอง
เนาะ ตกได้ตกซ่านเด้อยาย ตกได้แต่มัน
บ่มีไฟ เห็นบ่
เอ้ย อย่าไปล้วเลย จานนั้นเป็นเวรเลย
บางบ่อนมันกะผุได้ ย่างเหยียบปุ๊บตกไปได้แต่น่ะ
แต่มันสิติ๊กเอเว้ย
จ้อน
บ่วง บ่วง บ่วง
เอาเลินบ่วง
จ้อน
อันนี้เอิ้นทู
กินข้าวกับไทบ้านเฮา ฮะ
อันนี้ตะเกียบ อันนี้ว่าหยัง เอิ้นหยัง
อันนี้หยังนี่
อันคือแจ่วมะเขือกับหมากลิ้นไหม้
เออ แจ่วมะเขือกับหมากลิ้นไหม้
ที่เขาแต่เธอที่เขาทำเตียงกินเนอะ
โอ้ แต่อะ บ่เฮ็ด ตีบ่น่ะมื้ออื่น แต่เฮาสิทำเตียงกินเนอะ แต่หน่อ เฮาทำมาเสียแต่หน่อ
ทำเตียงกิน
เฮาไปได้อะ
เออ แต่งกินโลด แล้วสิไปตี หมู่แม่ญิงก็แต่งกินเนาะ เออ ตีแล้วจังสิเมือ
อันนี้มะเขือแจ้แหละ มะเขือแจ้กะ
มะเขือเจียว
เออ มะเขือแจ้ อันนี้ฟักมะลิไหม้
เออ สิกะนี่น่ะ สิกะเมียนสิ่งเดียวนี่เนาะ
ฟักมะลิไหม้นั่นเรียก
ฟักมะลิไหม้
ฟักมะลิไหม้เนาะ
ฟักมะลิไหม้ มะเข้าสิกะแม่นมะเข้า
มะเข้าน่ะ
มะเข้าเนาะ
มะเข้าก็เลยฉัน
มะเข้า
คือเข้าตู้
มะเข้าแล้วก็
เออ อันนี้มะเข้านี่เฮ็ดแนวเลิกกินนี่
อันเฮานึ่ง
นึ่ง
นึ่ง
นึ่งมะเข้า
มันสีมันแดงๆ ออกมา
เนาะ
ตอนแรกนึกว่าเป็น นึกว่าใส่ซอส
ตำ
ซอสสีแดงน่ะ ซอส
ตำหมากถั่วนี่ใส่ปลาแดกบ่นี่
บ่ได้ใส่
เสื้อแน่ๆ นี่
ใส่เกลือ
เกลือ ใส่เกลือ ใส่แป้งนัว
เออ น้ำปลานั่นเนาะ ใส่น้ำปลาเนาะ
ปลาก็บ่มี
น้ำปลาก็บ่ใส่
น้ำแปะ
ใส่เกลือ เกลือแล้วก็ผงนัว
บ่มีเครื่องครบนี่
ใส่หยังไง
กินเลย
นี่มานี่
กิน กินท่าสิ กินแล้วนะ ไปแม่ ไปตัก
เจ้า แม่ เจ้า มาแล้ว มาแล้ว ข้าวมีแล้ว ทางนี้ก็ได้
ไออยู่บ้านก็กินข้าวแนวนี้บ่เด้อ บ่ได้กินข้าวเจ้า
กินข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
ส่วนมากจะกินข้าวเจ้า
เออ
ข้าวเหนียวก็กิน
เออ
ข้าวเจ้ากินเนาะ
สิ่งน้องเคยอันไทยนั่นล่ะบ่กินข้าวนึ่งนี่ล่ะ กินแต่ข้าวเจ้า
น้ำเคี้ยวนี่นะ
ก็ว่ามีแต่น้ำหวานแหละ
น้ำเคี้ยวน้ำ
เออ
เป๊ปซี่ก็มี
เออ
เอ้า
เออ กินข้าวก่อน
น้ำเคี้ยวเหรอ
เนาะ กินข้าวแล้วจังกินนี่เนาะ
เดี๋ยวเขายังกินอิ่มเดี๋ยวเห็นความไทยอะเนาะ
กินข้าวแล้วก็ให้ไปกันเลย
อ๋อ
กินข้าว
กิน
กินข้าว
เอาเอิ้น เอิ้น เอิ้น
เอา
เนี่ย กินข้าวมา กินข้าว
กิน
ยื้อมาเด้อนี่นะ
ยื้อมาได้หมดทุน
ยื้อ ยื้อ ยื้อเอาเด้อ
ยื้อเอาเด้อ
สั่นเลย
เออ ก็กินข้าว
กินข้าวเลย
แล้วสุกเกิดฟักมา ฟักมา
มา มา ฟัง
มา มา โอ้ย ถูกต้องไปเอามา เคี้ยวก็บ่เฮ็ดหล่นเนาะ
บ่หล่น
เออ
ดี ดีเบิดนี่
อะไร
ดีเบิด
เคี้ยวบ่หล่อน
มาได้
เอาห้องหล่นบ่หล่อน
อ๋อ
เคี้ยวบ่หล่อน
บ่หล่น
ยังมาได้มาลาว
มาได้มาลาวเนาะ
ขาก็ดี
ยังกินมาเนื้อบ่ มาใหม่บ่
มาอีกบ่
มาอีก
มาอีกบ่
มาอีกบ่
เที่ยงแล้ว นี่มันยังตำละคือแบบ ยกเดียว
สมผักวะเนี่ย
อยากไปแอ่ว แอ่วเวียด
คือผักกาด
ไปแอ่ว
ไปแอ่ว
ไปแอ่ว ไปเที่ยวนะ ไปแอ่ว
เที่ยว เอาไปแอ่ว
ไปแอ่ว
เออ อยากคือเที่ยว
ปิ๊กหน่อยหนึ่งดอกอ่ะ เอาเลยก็ได้ เออ มันจะเห็นหาขึ้นข้าวเห็นอยู่นี่
อ่ะ เห็นแล้ว
อ๋อ
จะพกจับแล้ว
เหมือนมีข้าว
มาเถอะหน้าหูมาเบิ่ง
มันโทรศัพท์มันจะเห็น
เบิ่งปอง
เบิ่งทางโทรศัพท์ก็ได้เนาะ
เนาะ
บ่ต้องเบิ่งนี่เลย
ไหนผู้อื่นเนาะ
กินกวนได้เว้ย ไปกินแกงเลยนี่ เอามือเลย
คือเต็มมือให้ คือ
บาดเองจ้ะ
ยังย่ามมือ
ไอ้ทางนี้มีอันนี้ก่อ เวลาไอ้ทำนาเนี่ย ปูมีก่อ ปู
บ่มี
บ่มีเหรอ เออ ที่นี่บ่มี
บ่มีปู บ่มีห้วยเลยเฮานา
เอ้ย สมพอบ่มีฮูปูเนาะ
เออ เนาะ
มาเข้าไอ้นี่บ่
เออ น้ำเดียวนี่ได้บ่
ได้แต่ ได้ เฮาก็บ่กิน เฮาก็หยิบเอานำ
ได้เอง
เอาไอ้หน่วยถอกใส่ไอ้เอนี่ดู
ญี่ปุ่นเขาอะ เอาปูเนี่ย
อันนี้ปิ้ง
เอาน้ำปูเนี่ยมาเคี่ยว เคี่ยวเป็นน้ำปู เอาเคี่ยว เคี่ยวเป็นน้ำ ทั้งเวียดนามมี
เวียดนามมี
มีเนาะ น้ำปูนี่มีบ่ มี มีเนาะ
ซำเหนือก็มีอะ น้ำปู
น้ำปู
ยังเม็ดนี่เนินๆ ไม่ว่ามา น้ำปู
เบาบ่
น้ำปูจิ้มใส่หน่อไม้
เบาเนาะ
บ่เอา
แม่ป้าก็บ่กิน บ่เอา
บอกเรา
กินจ่องนึงบอกไปอันนั้นกินนะ
ฮะ
ไปกินเหล้า กินเหล้าจ่องนึง
กินบ่ได้
เราก็ตั้งน้ำเล่นบ่
หมึน เป็นหมึน
เออ
เออ เป็นมื่น
เป็นผื่น เป็นผื่น
เป็นหมึน
เป็นมื่น
เป็นมื่น เป็นตุ่มขึ้นในกินเหล้าเจอเลยนะ
กินอันนี้เถอะ กินอะไร
เป็นหมึนกับเป็นผื่นน่ะ เป็นผื่น
สั้นเอา มันเทาอะ
เอาเถอะสองอันมา ตำเลย เอาเถอะสองอัน
พอละ พอละ
พอละ
ปอ ปอ
พอแล้ว
ปอละ
คุณหน่วยถ้าในหนังสูงกันเลยนะ บ่มีจีน
บ่มีจีน
มีคาโลอันนั้นตู้
อันนี้ว่าเลย
หัวแม่มือ
ว่านิ้วโป้ว่ะ โมโป้ว่ะ
เออ แม่นแท้
หัวแม่มือ
หัวแม่มือ
หัวแม่มือ อันนี้โป้งกระแจ โป้ง โป้งกระแจ โป้งกระแจ
โป้กับเมียน นี่แม่มือกับเมียน กินข้าวเบิ่งเดียวเนาะ
อยากให้ลองทาย
พูดโต๊ะ
เดี๋ยวออกวิดีโอมั้งเนี่ย
มันมีเงินเนาะ
ออกวิดีโอคอยเบิ่งเด้อ
ว่าอยู่กับอื่นเบิ่งเด้อ กันเขาอยู่กันเลย เหมือนเอาเลี้ยง
เอาเหมือนนี้ก็มาเมื่อทีเดียวที่บ้าน
ตังปุ้นเลย ตังปุ้นนะ ตังนู้นน่ะ ตังปุ้นน่ะ ตังเขาว่าตังปุ้น ตังปุ้นก็คือตังนู้นน่ะ
ตังปุ้นน่ะนะ
นี่ป่ะ
ตังปุ้นเขาว่า
บ่ ว่า
ตำมะถั่ว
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 มะ
บางคนก็ว่า
เอาว่าปุ้น
หมากเพิ่นเอิ้นมะเบิด มะ
ตำมะถั่ว บางคนก็ว่า
มะ มะ
ตำส้ม ตำส้มมะถั่ว
ใส่คือหน่อยเปื้อนเนาะ
ตำมะถั่ว
ถ้ามะเขือนี่ มะเขืออันนี้ก็มะเขือหืน มะเขือหืนน่ะ ของห้องมะเขือจื้นเหรอ มะเขือ
แต่ว่าอยากรู้ อยากรู้
มันใจเย็น
วัยเดียวกัน
วัยเดียวกันเนาะนี่เนาะ
เนี่ย วัยเดียวกัน
วัยเดียวกัน
ไล่กัน วัยไล่ วัย เขาฮ้องวัยไล่เลี่ยเนาะ
ได้เฮือนเดียวว่าสิ
วัยคือกัน
คล้ายๆ คือกัน
ตอนใส่สี่คนคล้ายๆ คือกันว่าสินี่
รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกัน
เออ
อันนี้ไม่เอื้อย
เอื้อยคิง
นี่ เอื้อยนี่
เอื้อย
อันนี้ไม่เอา
เอื้อยคิงผู้นั้น
แม่ป้ากับเพิ่นนี่ผู้ใดเป็นเอื้อยนี่
อันนี้ไอ้นั่นเป็นเอื้อย
โอ้ เจ้านี่เป็นเอื้อยเพิ่นเนาะ โอ้ เจ้าเป็นเอื้อยหมู่เด้นี่เนาะ
แม่น แม่น
เอื้อยเม็ด
แม่น
เออ
นี่ก็เฮ็ด 40 ปลาย
50
50
อันนี้ อันนี้จะ
อันนี้แม่นออก 40 ปลายเนาะ เปิ้นนั่น
ปลาย
อันนี้ 50
อันนี้ 50 น่ะ
อันนี้ 40 ปี 47 48
เอ้ย 40 ปลาย
นี่ก็ 43
เป็นเอื้อยเบิดนั่นน่ะ
64
เออ
โอ้ น่ะยังดีเองเนาะ
เออ
เอาผัวบ่ได้เอี่ยวอ่ะ
ปีนี้เนาะ
ปีกายก็แม่นปีกาย โอ้ เดือนเหลือกี่ปี
แม่นปีนี้เลยว่า
ปีนี้เนาะ
ปีนี้แต่เนาะ
เจอบ้าน
กายวัด ว่า 2019 เจอกระจัง เออ จังไม่ทันจังไร
บ้านทุกข์เมืองยากที่เสียบ่เนาะ กระดุนมาเนาะ ก็จะได้เห็นเนาะ
แม่ป้าก็บ่แม่นตัวเมืองบ่
บ้านนอก
อยู่อำเภอ
อยู่อำเภอ อันนู้น เออ ซั่นน่ะ เจ้าที่เลิก
อำเภอแม่เมือง
ก็เมืองว่ะ
อำเภอแม่เมืองเนาะ จังหวัดแม่แจ้ง
เออ
อำเภอ
ที่ว่าเขาว่าเออเลยเนาะ
สั้นเด้ หมูก็อื้อเด้
อันนี้ว่าอยู่เมือง
ถึงนี่แม่
นี่ป่ะ บ้านนี่ป่ะ บ้านเมือง
บ้าน
บ้าน
บ้านเอิ้นเลยบ้าน
กะปุ้น
ก็มีบ้าน
กะปุ้นนั่น
บ่เอิ้นบ้านนะ
เฮือนน่ะ
บ้านนั่นล่ะ
เฮือนเอิ้นบ้านเนาะ ปุ้นเฮือนยังเฮานี่เอิ้นบ้านเนาะ
บ้าน
บ้าน แม่นบ่
บ้านนั่นบ้านนี่จ้ะเนาะ
แม่นล่ะ
บ้านก็เอิ้นบ้าน
อันเนี้ย
บ้านสิ
บ้านปุ้น บ้านเพ่ บ้านเพ่ บ้านปุ้น
อีสาน ถ้าอีสานก็เฮือนนั่นล่ะ
เออ แต่อีสานคือที่ว่าเฮือนเนาะ
แม่นอีสาน
แม่นได้อยู่ภาคเหนือ อยู่กับบ่อแก้วพุ่นนี่
ภาคเหนือ ติดเชียงราย
เอ้ย มันจะเยอะนั่น
เชียงราย แล้วก็
บ้านนั่น บ่อแก้ว เอิ้นบ้าน
เชียงราย
เฮือนเอิ้นบ้านเนาะ
เพิ่นก็เอิ้นเฮือนนั่นล่ะ แต่ว่ามาเอิ้นตามไทยภาคกลางน่ะ ไทยภาคกลางเอิ้นเฮือน เพิ่นเอิ้นบ้าน เอิ้นบ้านก็เอิ้นบ้านคือกันบัดนี้
บ้านก็เอิ้นบ้าน
เอิ้นบ้าน เฮือนก็เอิ้นบ้าน
เออ ไตภาคกลางนะ
เฮาก็หาเอิ้นบ้านเนาะ เฮือนเฮาเนาะ เฮาก็ว่าเฮือนเนี่ย
เฮาว่าเฮือน สิเอิ้นบ้านนะ
เมือเฮือน บัดว่าเมือบ้าน
บ้าน บ้านนั่นน่ะ บ้านปุ้น อันนี้บ้านเป้
อันนั้นบ่เอิ้นบ้านปุ้น อันนี้เอิ้นบ้านปี้
เฮาแล้ว
อันนี้เฮือนปุ้น
ทางนี้เฮา
บ้านพี่
อ๋อ นี่บ้านพี่
บ้านเฮา บ้านพี่ ก็เลย
มาแน่
มาแน่
แน่
มาเขียบ
มากะโลก
เป็นถ่ายบ่เห็น
อยู่นำโทรศัพท์นี่นะ มาเบิ่งแม่
ผู้ถ่ายน่ะ เห็นบ่
หาเห็นเนาะ
ถ่ายอะไร
ถ่ายแต่ละมื้อนะ
เห็น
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 เออ นี่แม่เลย
เอามาเบิ่งแม่
สวยกินลูกก็ใช่เลยนะ
ก็สวยแล้ว
เออ เบิ่ง
งามแล้ว งามหลาย
งามแล้ว
จะไปถ่ายธรรมศาสตร์
เออ สวย
เห็นรถกา
รถกาที่กา
รถกาได้ถ่ายเนาะ
ได้มา
อันนี้ไม่วางที่อันนั้นวางอันนี้ นี่วางหน้า วางไป กำลังเทิน
ได้ เห็นที่ก็เห็นมา
ได้ก็ดี
วางเอีย